เอาเติมไปจักคน ให้เพิ่นหาเอา
จะได้บอกให้เพิ่นหาพี่น้องเพิ่นตื่มฮะ
เฮาก็หก
สร้างหก
สามสี่คนก็ได้ สี่คน
มีแต่ให้ทางน้องโอเนาะ
คนห้าคนก็ได้นะ
ว่ามันถือกับมือใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ใช่เลยเนาะ
<laughs> เออ
ตั้งไว้แท้
พี่น้องเอ้ยเปิดคลิปเปิดภาพออกมากะ เป็นบรรยากาศ อ่าทางสร้างเข้ามาลงมือแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มาลงมือ ทำการก่อสร้างเฮ็ดเทือนให้กับน้องนางน้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ามาขึงมา ขุด อ่าจัดเตรียมเนาะ อ่าเพื่อจะ ติดตั้งเสาและบาทในพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ เฮ็ดกันปรับปรับปุบปรับระบาดเลยเนาะ รวดเร็วทันใจขนาด เจอดินแข็งแล้วสร้างเบิ่งคักแล้ว <laughs> เจอกี่หินแล้วบ่ <laughs> เอา ในขนาดตัวเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะใน ได้บอกกับสร้างไว้ก็คือ หกคูณเก้าพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า ใหญ่พอสมควรเนาะสิบสองเสา อ่า นี่ทางน้องโอเฮา สวัสดีน้องโอ <laughs> กำลังยังเคลื่อนย้ายบัดท่อน้ำประปาบ่
นั่นแหละ
เออ ถือกระท่อน้ำเนาะ
มันจะได้ทอสักสิบเมตรได้บ่
ท่อบ่
ทอแบบทอต่อ
อ๋อ
เวลาเราเฮ็ดต่อไป
มันจังสบายเนาะ
นั่นแหละ สิบเมตรได้
โดยโดย ได้ได้ได้เดี๋ยวให้ทางน้องโอไปจัดซื้อให้เนาะ
นั่นแหละ
ตะปูเมื่อกี้ให้ไปซื้อซะ
ต่อ
ประตูบ่ <laughs> เปิดไปเท่าไรเท่าไรประตู ซื้อตะปูน่ะ
มันละจังตะเปา
เมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่เจอ
แสนหกสิบแปดพัน
แสนหกสิบแปดเนาะโดยโดย ยังบริจาคเงินเพิ่นบ่
ใจใจ
เออ
หกโลเลยลูกเอ้ย
ฮะ
หกโล
หกโล
เออเออ
<laughs> อย่างละสองโลเนาะ
เราว่าช่างว่าพันตะปูหกหกช่องโลตะปูแปดช่องโลตะปูสิบช่องโล
เออ เจ้า โดยเจ้า โดย เจ้า
อืม
<laughs> เออ เอาสบายดีป่าลุงนะลูกหล่ะ
ป่ะ
เออสบายดี
อืม
เออเป็นไงดีใจบ่สร้างมาเฮ็ดเฮือนให้แล้ว ฮะ สิได้เฮือนงามอยู่แล้วเนาะ <laughs> อ่า อืม เพิ่นกำลังเอาลงมือมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คาดว่ามื้อใดตั้งเสาสาสร้าง คิดว่า
อื่น
มื้ออื่นบ่
บ่มื้ออื่น
มือ
มื้อฮื้อเนาะ
มื้อนี้สิได้เทให้มันนั่นน่ะนะเทกันเปื้อน
อืม เทกันเปื้อนก่อนเนาะ
ขุดไว้เทกันเปื้อนไว้
ค่ำไป สามค่ำถึงสามค่ำ
ถึกสามคำพอดี
เอามื้อนี้ก็
ทำ สิบห้ามื้อนี้
มื้ออื่น มื้ออื่นหนึ่งค่ำ
เออ
คือสองค่ำ คืออีกสามค่ำ
สามคำบ่ <laughs>
แล้วแต่แต่ว่าเฮา
เออให้มันแข็งเนี่ยเนาะ
เออให้มันแข็งเฮากันเปื้อนไว้มันแข็งไว้
เออเผื่อเผื่อมันแห้งเนาะ
นี่
สามคำเนาะมื้อนี้หนึ่งคำบ่
มื้อนี้มื้ออื่นมื้ออื่น
มื้ออื่นนั่นน่ะ
มื้อหนึ่ง
หนึ่งครับ
มื้อมื้อฮื้อมื้อตึงเนาะอีกสามมื้อเนาะ
นั่นแหละ
อีกสามมื้อย่อเสาพี่น้องเอ้ย อ่าจักถือมือหยังเนาะ
มื้อนี้ก็ขุดขุดแล้วก็เทพื้นเทกันเปื้อนไว้นะ
อืม โดย อืมพอดีเผื่อแห้งเนาะ
นั่นแหละมื้อนั้นมาเคลียร์มา
อืม
นี่แต่บอกนี่ทางพี่หาคนเติมเด็กๆน้อย
โดย
วันพฤหัส
หาคนเติม
ดีบ่
ก็ไปยก
สัมประมาณจักคนเนาะอาจกาว่าเนาะ
เฮานี่ก็หกเลย
หกเอาเติมอีกประมาณจักคนจะได้บอกมันถึก
เอาเติมไปจักคน ให้เพิ่นหาเอา
จะได้บอกให้เพิ่นหาพี่น้องเพิ่นเติมฮะ
เฮาก็หก
สร้างหก
สี่คนก็ได้นะ
สามสี่คนก็ได้
สามสี่คนมีบ่
สี่คนสี่คนห้าคนก็ได้นะแบบ
มีแต่ให้ทางน้องโอเนาะ หาทางบ้านพะลองเนาะ พี่น้องทางบ้านพะลองมาเติม มาจากสี่หาคนเติมกันเนาะสอดทางสร้างเพิ่นย่อ อ่าก็ได้ ทำบ่ได้พี่น้องเสาปูนเนาะแม่นเสาไม้เนาะ <laughs> หนักเด้พี่น้องเอ้ย
ว่าโตแต่มันเอาย่อเช่านี่ฮะ
<laughs> เนาะ
อันนี้โอ้
เสาเนาะเอ้ยเสาใหญ่
ได้
เออ อีกสามมื้อเนาะ ตัวมันถือกับมือใดพี่น้องเอ้ย สิบเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งคำสิบแปดสองคำ สิบเก้าสามคำถือวันพฤหัสเนาะ พอดีงาม สามคำ <laughs> เอ้อ คะแนนช่วง ค่ำๆมันจะคมเนี่ยเนาะอาซังเนาะ <laughs> มีโฮมใหม่บางห้องน้ำน้ำเนี่ยพี่น้องเลย
อากาศก็เหมาะสม
อากาศก็เหมาะสม <laughs> เออ
เป็นร่มเย็นลมเย็น
โดย ทรายถอกอยู่พี่ทราย พออยู่หันบ่มีบอลถอกแหละ
เออบัดนั้นเฮา อยู่ใส่ล้อเอาก็ได้
โดย นี่อยู่ข้างนั้น ที่ถอกแท้พี่ก็ญาติทันทางเพิ่น <laughs> อ่าพี่น้องก็ถือว่า ได้เห็นรูปร่างเนาะที่ทางสร้างเพิ่นได้มา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ อ่ารูปทรง ของเรือนก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ห่างจากโต แดนเสาเนาะประมาณหนึ่งเมตร ออกแนวเสลียงแน่พี่น้องเพราะว่าไปตามดิน เพราะว่าดินมันอยากเสลียง เสลียงตามห้องน้ำ ห้องน้ำกับเสลียงนั่นนี่คือกัน <laughs> ถูกต้องแล้วเนาะ อืม เดี๋ยวสิลองถามทางสร้างเพิ่นเฮือนหลังส่ำนี้ คิดว่าคาดคะนึงไว้ประมาณจักจักทิศ จักเดือน คาดคาดว่านะ
เดือนหนึ่ง
โอ้เดือนปลายซะ
เดือนปลายซะ
หาเดือนปลายเนาะ <laughs>
มันก็ว่าประหาร
เพื่อเพื่อเนาะเพราะว่ายามนี้เป็นยามฝนเนาะ
เผื่อไว้เดือนปลาย
เพื่อไว้แน่
อ่าเพื่อนั่น
บ่ได้ไหนคนอ้ามาก็อยู่
<laughs> แม่นอยู่แม่นอยู่
ต้องเดือนปลาย
โดยโดย
ช้านะ
เจ้าเจ้า ก็ประมาณนั้นแหล้วเนาะเฮ็ดเรือนปูนพี่น้องเอ้ยเท่าที่เคยเฮ็ดมาก็ประมาณนั้นเดือนปลาย อ่า พอกับยามฝนแหน่ถึกช่วงยามฝนบางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ด ก็มีแต่เราตั้งเสาก็ ก่อแอวเนาะ
เออ
ก่อแอวแล้วก็เอาดินเข้า
พื้นเนี่ยประมาณเท่าไรพื้น
พื้นนี่ ส่ำนี้ซะเนาะ เมตรอ๋อประมาณหกสิบเซน
ดินถมอีกเนาะ
อ่าดินนี่ก็ อ่าต่างหากเดี๋ยวจ้างรถเพิ่นมา ทรายเปื้อนทรายหยังหั้นแหละ หาดินแดงมันบ่มีเพิ่นว่า หาหานเวียดบ่มีหาก็มีแต่ทรายเปื้อน
ใส่เปื้อนแล้วมันจึงแน่น
รถละแปดแสนทรายเปื้อนก็ <laughs> เพื่อสิเต็มบ่จักรถ <laughs> หนักเติบอยู่ได้นี่เนาะ อ่า ก็ก็เลยเราบ่อยากเอาสูงปานใดหั้นนะ เอาสูงหลายมันเปลืองดินถมอีก
เอาระดับนี่ ดีกว่าทำพังนี่
ส่ำนี่เนาะ
เออพอดีละสันนี่
อ่า
มันเปลืองอีกดินถม
มันสิสูงสูงตัวพุ่นเนาะ
สูงเลยได้อ
คันเอาขึ้นอีกห้าสิบมันสิอาจ
มันอยากสูงเนาะ
นี่พอดีแล้ว
โดยโดย แม่น อืม
พื้นก็โลอีกเด้ขึ้นไปอีก
เพื่อกะโลอีกเนาะก็เติมอีก เอาส่ำประมาณนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าเรือนหม้องนี้มันก็สูงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าเรือนเราก็อยู่สูงกว่าหมู่แล้ว มันจังบ่เปลืองดิน <laughs> อาจจะตำตำทางพุทธเต็มเบิดนี่ห้อยหลายรถเติบแล้วมาสร้างเนาะ
โอ้หลายนะ หลายเติบ
<laughs> ไล่ห้องละรถบ่ได้ไล่บ่นอนห้องละรถเนาะหนึ่งสองสามสองสี่หกจะกลัวแล้วเนาะ
ไหลเจ็ดเจ็ดพุ่นแหละ
ไล่เจ็ดรถเนาะรถละแปดแสนถามมันเอาว่าโธ่หาดินแบบนี้บ่มีบ่บ่ไปซื้ออยู่ไสแล้วบ่มีคนจกน้องตะปูซื้อมาแล้วซื้อท่อเติมเนาะทางน้อง
ประมาณนั้น
นี่เพิ่น <laughs> เอ้ยพากันมาลบอยู่ห้องน้ำอยู่บ่ฮ้อนแดดบ่
เลิกกับหมดห้องน้ำมากันค่ะ
อืม
เออเอามาปอกในห้องน้ำหมอ
อันน้องโอเพิ่นก็ซื้อผ้าตั้งมาปิดปูนไว้แล้วเนาะเรียบร้อยอืม <laughs> บ่ได้ไปเวียกบ่มื้อนี้หากะมานี่เออไปรับจ้างทางใดมื้อนี้แสนห้าเสียขุดมันบ่คนมันเลยหยังเสียหญ้าเออ <laughs> เออเฮ็ดไปทีละขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะแค่แน่แต่มองทางบันเฮ็ดเวียกนี่มันห่มแน่ถือมุมอ่ะการมาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ก็ดีมุกดีใจพี่น้องเนาะทางอุบลเองก็ที่ได้สร้างเพิ่นได้อ่าลงมาเฮ็ดขุดหลุมเสาเนาะเพื่อเทกันเปื้อนตั้งเสาเพื่อมันแห้งสองมื้อมื้อที่สามแม่นย่อเสาเอกขึ้นไปพี่น้องเอ้ยหลังจากย่อเสาแล้วก่อแอวสั่งเหล็กสั่งเหล็กมาเติม
นายกันอ่ะ
เวลาเข้าห้องน้ำห้องในก็มีแต่น้องนักน้อยแล้วพาเข้าบ่แม่
โดย
อ่า
ไปเองคันเองไปเล่นหันนี่มันตามนี่
อืม ไปเองก็เข้าได้บ่บ่เฮ็ดมันไปได้บ่ต้องใส่ไม้กัน
ไปได้
ต้องใส่ไม้กันเท้าบ่
บ่ได้ลุงไม่ได้ใช้มากันเท้าเด้
อืม แบบ <laughs> แบบความเคยชินนะเนาะ
เออ
ความเคยชินชำนาญในการย่างในเฮือนตัวเองหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม อืมอืม บ่ลูก <laughs> มีแต่บัดนี้แหละเพิ่นมาครึงมาหยังเฮือนแล้วก็อยาก ไปยากมายากแหน่เด้อบัดนี้เด้อ มีแต่ให้น้องนางน้อยเพิ่นแหละบัดนี้ล่ะ
โดย โดย
อ่า อืม อืม มีแต่มือมือยกย่อเฮือนน่ะให้แต่งลูกชายเจ้าไปเว้าพี่น้องเด้อ
โดย
ไปเว้าพี่น้อง มายกเสาซอยกัน
โดยให
อ่ายกเสาเฮือน้เจ้านี่แหละ
เออให้โอนี่ไปบอกพี่น้องบ้านพลองหันไปบอก
อืม
เรา เมื่อเมื่อใดลูกเขายอเสานี่
เนาะ อีกสามมื้อ วันพฤหัส
วันพฤหัสเนาะ
วันที่ยี่สิบเก้า
เออ
อ่ามื้อนี้วันที่ เอ่อยี่สิบหก อ่า วันพฤหัสเด้อย่อเสาเฮือน
โดย
น้องนาง <laughs> อ่า เดี๋ยวเรื่องอาหารการกินเดี๋ยวทางบุญสิหามา ซอยเองเด้อ มือมือย่อเฮือนเด้อ
โดยโดย โดย
อ่า แขกคนพี่น้องจะมาซอยแล้วเราสิซื้ออาหารมาให้ <laughs> อ่า กินข้าวกับหยังมื้อนี้บ่ว่ามีไว้คือเก่า
เขาก็ไม่ไหว
โอ้ยกินแต่มีไว้ตลอด
กินไม่ไหวเบาเสียง
อ่า ชิ้นหมูที่บาบุญซื้อมาให้เด้ซะ
หมดแล้ว
เออ
<laughs>
<laughs> เออ มากินแต่มีไว้ก็บ่มีแห้งแล้ว กินมีไว้กับไข่บ่
เลย
<laughs> เออ มีถังบ่มีกระพุ้ยบ่มีอยู่เนาะ เออเป่งน้ำไว้ ใครจะเราไปมีน้ำประปาอยู่พี่น้อย ท่อนี่เอาเท่าไหร่ก็ จักเมตรสิบเมตรบ่
สิบเมตร บ่ได้ต่อตั้งคุยแถวนั้นนะเฮาเฮาสิตั้งโม่อยู่หั่นเด้ขนาดโม่
โดย โดยโดย เอ่อท่ออันหนึ่งเท่าไหร่ก็น้อง
ถึงบ่ละสิบเมตร เสีย
เขาขายเป็นเม็ด
ถึงบ่สิบเมตร
จักเม็ดเท่าไหร่ เม็ดเท่าไรท่อยางนั่นนะ
อืม
เมตรหนึ่ง
ท่อสีส้ม
สิบไปพันเลย
อืม
ประมาณเม็ด
คันบ่พอเด้แต่คำว่าโต
ประมาณเม็ดสามพันนี่เนาะ
โตโตดีโตดีเลย
ขายเป็นก้อก้อหนึ่งเท่าไหร่
<laughs>
เป็นก็
สองแสนสองแสนปลายสามแสนนี่นะ
อืมสิบห้าสิบสี่บ่
อ๋อต้องเป็นท่อนะบ่ ต้องเป็นท่อโตโยนะบ่เออ เดี๋ยวมื้ออื่นเราซื้อมาให้ก็ได้เนาะ มื้อเราซื้อมาให้ก็ได้
ถึงอยู่
ถึงเลย
เอาสิบสิบปลายพอละสิบสิบห้าเมตรก็ได้อ่ะเผื่อไว้
ห้าเมตรเลยนะ กัน สิบห้าด้วย
อืม
ปะไว้
<laughs> อืม อืม อันนี้จะไปให้คาตะปูเนาะ คาตะปูแสนหกเนาะ กำลังขุดกำลังไงกันอยู่พี่น้อง ที่ทางประตูเพิ่นไปซื้อตะปูมา เงินซื้อตะปู เด้อ แสนหกสิบแม่นบ่
เออ ได้
<laughs>
แสนหกสิบแปด
แสนหกสิบแปดบ่ อ้าวแสนหกสิบแปดพันเด้อ
เออ
เออไว้ คาตะปูไว้พี่น้องเนาะให้เพิ่นออกซื้อก่อน หาบุญมานำบ่ทันเนาะ ตอนมันตอกตอนมันครึ่งบุญ อ่า มาบ่ทันตอนมันตอกซ้ำพี่น้องก็เลยอยากได้ตะปูเพิ่นก็เลยให้เพิ่นไปซื้อให้ก่อนเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจากนั้นก็รอลุ้นรอชมนำกันเนาะการ สร้างเรือนสร้างศาลของ น้องนางน้อยเนาะสิมีการมีอุปสรรคหยังบ่ในการก่อสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ขอให้ราบให้รื่นเด้อเนาะ อ่าตั้งเสาเฮ็ดเรือนเฮ็ดศาล ซอยทางครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ บ่มีหยังของคาพี่น้องเอ้ย ตอนใหม่มาก็บ่มีฝนตกใส่เนาะ ว่า อ่า บ่มีการเปียกบ่มีการเปื้อนเนาะ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อ่ะมีแต่ขั้นตอนต่อไปก็ ให้เพิ่นเทพื้นเนาะจั่งใดยังตื่มก็สิ ติดตาม เบิ่งนำกันเนาะ อ่ะ คือว่าสร้างนี่คือมีประสบการณ์สูงเนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่นก็เคยได้ผ่านงานหลายต่อหลายงานเนาะ อ่าในการก่อสร้างปลูกเรือนปลูกซานให้กับ อ่า ในการเป็นสร้างว่าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นสร้างที่ทาง แม่ค้าอารมณ์ดีเนาะญาติพี่น้องทางแม่ค้าอารมณ์ดีแนะนำมา เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ อ่าอ้ายผู้เจ้าของเจ้าของเงินเนาะที่ช่วยเหลืออ้ายชาลีเชงเนาะเพิ่นก็อยากให้หาสร้างที่มีประสบการณ์สูงเนาะในการเฮ็ดเรือนสร้างเรือนสร้างซานให้มันแน่นมันหนา ถาวรพี่น้องเอ้ยเนาะให้อยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลานไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจั่งใดก็บุญก็ได้มาให้ทางสร้างเพิ่นลงมือเด้ออ้ายเด้อเนาะก็ขอ ขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะทางอ้ายชาลีเชงอยู่ทางต่างประเทศเนาะที่ ให้ทางบ่าวบุญสาละวันเนาะมาเป็นสะพานบุญให้เนาะ ตอนนี้กำลังลงมือเนาะดีมุกดีใจหลายได้เห็นภาพที่ จะยกย่อเสาตั้งขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาน้องนางน้อย อ่าบอกลุงชาลีแหน่ ลุงชาลีเชงเอ้ยช่างมาเฮ็ดเรือนหลานและเด้อว่าสิเด้อ บอกบอกไว้
ไปเนี่ยคือไป
อ่า
ไปเนี่ยอันนี้ไปกันเนี่ยไอไป
ยกมือบอกก่อนไว้
นะ ตาขนาดไหน
ลุงสลีเอ้ย
ทางฮัดเฮือนน่ะน้องแล้ว
สร้างเฮ็ดเฮือน
นางน้อย
ลานแล้ว
อืมขอบใจ
ขอบใจเด้
พ่อลุงเด้อ
อ
ขอบใจพ่อลุงเด้อ
อืม
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
<laughs>
ให้สุขให้มัน
อืม
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
เช้าเฮือนไป ให้เช้าไข่เด้
ให้เซาไข้ไวๆเด้อ
อ
โดย สาธุสาธุเนาะ อ่า
ใจบ่บนเด้อคือนไป
อืม
ขอบใจบ่าวบุญเด้อ
โดย
อืม อื
<laughs>
ม
เอาเป็นหยังเนาะ
อืม
อ่าป้าบุญก็อยากให้เพื่อนเจ้าแล้วไวๆจะได้ขึ้นอยู่ไวๆเด้อ
โดย
อ่า นะอดใจรอเนาะสร้างมันก็ว่าประมาณเดือนปลายเนาะ อ่าน่าจะแล้ว ถ้าว่ามีหยังของคาเนาะ ยามฝนก็ยากยากแน่เลยเห็นไง ก่อสร้างยามนี้เนาะ
เลย
อืมๆ หาสสบายดีป่าลุงเนี่ยไว้
ไป
สบายดี
สบายดีเด้อป่าลุงเด้อ
สบายดีเด้อพ่อลุงเด้อ
เออ <laughs> โอ้ยเอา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  อ่า ไปะชาโอเคพี่น้อยเนาะผมก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนบัดนี้เนาะ อ่าถ่ายการคืบหน้าการทำงานเนาะแล้วก็วางก่อสร้างช่วยเหลือ อ่าบ้านเฮือนซาน ลานช่องเนาะให้กับครอบครัวน้องนางน้อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าจั่งใดก็ขอให้ผลบุญผลกุศลเนาะ ที่ได้ ช่วยในครั้งนี้ทางอ้ายชาลีเซ็งเนาะหรือว่าพี่ชาลีเซ็งอยู่ทางต่างประเทศก็ขอให้อยู่ดีมีแรง ให้คุ้มพระคุ้มเจ้าคุ้มครองตลอดไปเด้อเนาะผลบุญผล ทำความดีเนาะที่ได้สร้างมาก็ขอให้ ปกปักรักษาเนาะทั้งครอบครัว ลูกหลานของอ้ายลูกซาเล้งและครอบครัวของท่านเบิดซุผู้ซุคนเด้ออ้ายเด้อเนาะ <laughs> สาธุอยู่ดีมีแรงเด้ออ้ายเด้อเนาะขอให้ อ่า ปาฏิหาริย์มีจริงเนาะที่ว่าอ้ายได้เจ็บได้ไข้ได้ป่วยในตอนนี้เนาะขอให้ช่วงให้เซาไวๆพี่น้องเอ้ย อืม ไปซะโอเคบุญก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้สบายดีกันเบิดสุผู้สุคนอยู่ดีมีแรงโชคมั่นร่ำรวยเนาะ สบายดีและสวัสดีพี่น้องเอ้ยเนาะ